หลังคาเป็นแบบนี้นะครับ หลังคาตัวนี้เป็นชั้นที่ 3นะครับนี่ ทั้งสองหลังนะครับ เป็นหลังที่ 3คือจุดนี้มีช่างที่เขาทำบ้านทำบ้านสองหลังนี่แหละครับนี่ตัวนี้นะครับ ทำเป็นบ้านแฝดคู่นะครับสองหลัง ทรงเหมือนกันเลย จะมีเสียงลมหน่อยนะครับ เพราะว่าลมแรง คือชุดนี้มีปัญหาเรื่องรั่วช่างเขามาแก้อยู่หลายครั้งนะครับ แต่ว่าแก้ไม่ถูกวิธี ทำไมว่าหลังคาถึงเป็นอยู่3ชั้น อันนี้ชั้นที่3นะครับ คือ ชั้นหนึ่งเป็นกระเบื้อง ชั้นหนึ่งเป็นกระเบื้องแล้วก็อยู่ข้างล่างนะครับนี่ อันนี้ผมยิงกันนกเข้าไปนะครับนี่ อันนี้ยิงแผ่นไว้ คือชั้นหนึ่งจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ จบปัญหาเรื่องรั่วไม่ได้ ปัญหาเรื่องรั่วมันก็อยู่แค่ตรงนี้นะครับ ตรงผนังนี่ชุดที่ผมมา ปิดทับไว้ให้นะครับ คือตัวนี้เป็นตัวเดิม เป็นแฟลชชิ่งปกติของหลังคาเป็นตัวเดิมเขาก็แปะข้างนี่อย่างนี้ พอชนไปแล้วก็ปูนพวกนี้ร้าวรอยที่เขาจิกไว้ก็คือน้ำเข้าไปได้หมดนะครับ จะมีปัญหาเรื่องผนังปูนที่ซึม ระยะยาวๆเลย เขาแก้ก็คือเอาหลังคามาทำก็คือไม่รู้วิธีจะทำแล้วก็คือหลังคามาชั้นหนึ่งเป็นอีกชั้นหนึ่งเป็น กระเบื้องแล้วก็จะเป็นเมทัลชีทอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับนี่อยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นเมทัลชีทอีกชั้นหนึ่ง เขาก็นึกว่าจะรั่วจากปัญหาเรื่องระบบหลังคารั่วแต่ไม่ใช่นะครับ ก็มาแก้ครั้งที่3ครั้งที่3ก็หลังคามาใส่อีกชั้นหนึ่งเป็น3ชั้นเลยนะครับ บ้านนี้ก็จะเป็นฝ้าอยู่ 3-4 ชั้นเลยนะครับอยู่ แต่ก็เป็นผลดีคือหลายชั้น ห้องก็จะบนก็จะได้ชั้นบนก็คือ ลดความร้อนได้นะครับ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับอันนี้คือเป็นรอยที่นกเกาะนะครับอันนี้เป็นรอยนกเดินนะครับ ที่แดงๆเนี่ยก็คือรอยนกอันนี้คือเขาแก้ไม่จบ พอเรามาดูเราก็จะเห็นเลยว่าปัญหาเกิดจากตัวไหน ผมก็มาดูแล้วเข้าจากตัวนี้ผมก็เสนอเอาตัวนี้มาหุ้มผนังข้างนี้อย่างนี้เลยครับเราอย่าไปหาของทาอย่าไปหาของซีลยังไงก็อยู่สู้ลมสู้แดด บ้านเราไม่ได้หรอกครับร้อนมาก ชุดหลังคานี้ไม่รั่วนะครับถึงจะรั่วลงไปก็จะหยดลงใส่ชั้น2ชั้น3ตัวรองรับแต่ว่าทำไม ดูว่าผนังข้างน้ำจะซึมลงตลอดลูกค้าบอกครั้งแรกนะครับ ผมก็เลยจัดการหุ้มพอหุ้มตัวนี้ให้หายเลยครับ ชุดโครงนี้ก็ประมาณ5ปีแล้วนะครับที่มาหุ้มให้นะครับ ไม่5ก็4ปีนี่แหละอยู่ประมาณนี้แหละครับ ก็คือเก็บไว้ก็ได้ครับหลังคาสองชั้นน่ะก็คือหุ้มทับไปเลย คือเขามาแก้แล้วก็แก้ไม่จบพอไม่รู้จักวิธีที่จะแก้นะครับเราหุ้มไว้เลย แล้วก็ชุดนี้ก็เป็นชุดเดิมๆที่มาสำรวจให้นะครับนี่ ชุดเดิมๆก็จะเป็น ตัวนี้เขาทำไว้เดิมๆแต่ทำใหญ่โอเคใหญ่ใช้ได้แต่ตัวยึดนี่อาจจะเป็นปูนเจาะพุกพลาสติกเข้าไปนะครับตัวนี้เลยก็เป็นการไอ้ ปูนจะเป็นปูนไม่แข็งแรงนะครับก็เลยลมมาก็เลยหลุดเนี่ยตัวนี้ก็เลยหลุดขึ้นมาเราก็เลยมาดูให้เพราะส่วนนี้ไม่รั่วอันนี้เรายังไม่ได้แตะต้องนะครับเพราะว่าเราทำเขาบอกว่ารั่วฝั่งนู้นด้านข้างเราก็จัดการด้านข้างคุมด้านข้างให้หมดนะครับทั้งสองหลังตัวนั้นนะครับ นี่นะครับ พอเปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ นกมาทำรังมา วางไข่แล้ว นี่นะครับปูนก็คือเป็นปูน เป็นก่อบล็อกขึ้นมาก็ ทับหลังด้วยปูนฉาบปกตินะครับทีนี้ก็เป็นการยึดเกาะไม่แข็งแรง เดี๋ยวเราจะเพิ่มน็อตจุดนี้ยิงลงแผ่นนะครับจะได้แข็งแรงเลย จะได้อยู่ได้ยาวๆเพราะตัวนี้เราไม่ได้ เข้าไปใกล้นะครับเพราะว่าจุดนี้ไว้เดิมๆ แจ้งมาแค่ส่วนนี้แต่เราตรวจสอบให้ก็คือ จุดนี้จุดที่เราทำให้ครั้งแรกคือ หายรั่วแล้ว เพราะว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่เจ้าของไม่ค่อยได้อยู่นะครับจะมีเรื่องนกพิราบ มาเกาะกับตัวกันสาดนี้เยอะแยะเลยนี่ กันสาดมี10 กว่าตัวนะครับนี่ ตัวนี้อยู่ชั้นล่างพอใต้กันสาดก็จะเป็นไอ้บัวปูนนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องนกเกาะได้นกตัวใหญ่บัวตัวใหญ่ๆเลยครับบัวใหญ่ก็นกพิราบเข้าไปเกาะ พอเกาะลงมาขี้ลงมาก็เต็มหลังคาตัวล่างเป็นภูเขาเลยนะครับ ไม่ใช่ขี้น้อยนะขี้นกพิราบครับ เราก็เลยทำตัวกันนก ตอนนี้คือนกตัวใหญ่ๆเนี่ยจะไม่เกาะแล้วนะครับ จะหมดปัญหาเนี่ยอันนั้นคือนกตัวเล็ก อันนั้นนกตัวเล็กๆอันนั้นแต่ก่อนจะเป็นแถวเลยนะครับไอ้พอมันเกาะข้างบนได้มันก็ขี้ลงไปกันสาตัวล่างนั้นเป็นภูเขาเลย ไม่รู้จากวิธีจะแก้ สกปรกมากเลยนะครับ เราจัดการไปให้ก็โล่งขึ้นเบาขึ้นไปเยอะ แต่นกตัวเล็กก็คือต้องหาวิธีทำอีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบ้านสองหลังนะครับ บ้านแฝด ที่ปัญหาอีกตัวหนึ่งที่เรามาดูให้ด่วนก็คือตัวนี้นะครับ รางน้ำนี่เราใส่รางสแตนเลสพอใส่รางสแตนเลสเสร็จก็จะเป็น คลุมกันนกเข้าไปนะครับไปวางทำรังทำอะไรอยู่ในนั้นนะครับเนี่ย ทำให้คลุมให้ทั้งสองหลังเลย ปิดสนิทหมดนะครับ แต่จะพลาดอีกอย่างหนึ่งคือ จะมีช่องอยู่ตรงนี้แหละเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่พลาดนะคือเราตั้งใจจะเปิดไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราจะบากลงให้สนิทเกินไปแล้วน้ำจะไม่ลงไปเลยน้ำก็จะ มีปัญหาไหลช้าไหลช้า บางทีลงไม่ลงก็จะไหลย้อนพอหลังคาเทไม่มากนะครับพอเทไม่มากก็จะย้อนไปรั่วข้างบน อันนี้เราก็เลยเอาทำเป็นบางส่วน แต่ก็ได้หลายปีแล้วแหละรางนี้มาทำทีหลัง อันนี้ก็ได้อยู่ประมาณ3 ปีแต่ว่าปัญหาเรื่องรางน้ำที่น้ำพุ่งเข้าไปข้างในอันนี้เป็นซานข้างนอกครับไม่เป็นไร ตะขอเราก็ใส่ ตะขอคู่นะครับเป็นสแตนเลสขาคู่เลยเพราะว่า ไม่ส่วนอันนี้เรามาใส่ที่ชุดเดิมๆครับตัวนี้เป็นแปรแต่ว่าแปรมันอยู่สูงอันนี้ตัวนี้เป็น กับโครงเหล็กเลยนะครับ เราต้องใส่ตะขอคู่เพื่อความแข็งแรงแต่ราง ถึงน้ำจะขังเยอะ รางก็ไม่แบะนะครับ เนี่ยยังรางยังอยู่สภาพปกติอยู่เหมือนเดิมแต่จะมีปัญหาเรื่องใบไม้มาอุดตันตัวนี้นะครับนี่ ใบไม้อุดตันคือมันเข้าไปได้นะครับ เศษเล็กเศษน้อยสะสมไปเรื่อยๆนี่ก็ลงไปนี่ก็เลยน้ำเลยก็เลยรั่วอยู่ ล้นรางข้างในนะครับเราก็เลยมาบริการให้อย่างนี้เราจะล้วงออกให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ คือน้ำไหลไม่ทันแต่เราก็ป้องกันให้อย่างสุดอันนี้เรื่องครับเพราะว่าถ้าเราประกันออกเยอะมันก็จะมีปัญหาเรื่องรั่ว เนี่ย เราต้องให้น้ำไหลลงสะดวกด้วย ปัญหาเล็กน้อยเรื่องปกติครับถ้าจะทำตะข่าย ก็มีปัญหาเรื่องตะข่ายมันก็เศษเล็กก็ลงไปอยู่ดีครับ ก็คือถ้าไม่ทำเนี่ยก็จะดีที่สุดอันนี้แต่ว่าตัวนี้ทำให้คลุมให้ก็กัน นะก็ไหลลงปกติแล้วนะครับนี่ จากเมื่อกี้คือตันทางลง ถ้าใส่ตะข่ายก็จะมีปัญหาเรื่อง ทำความสะอาดยากอีกเลยเพราะว่าเศษใบไม้เล็กๆเพราะว่าต้นไม้เยอะครับลมแรงมีใบไม้ปลิวขึ้นมาพอปลิวขึ้นมา นู่นฝั่งนู้นใบเล็กนะครับพอปลิวมาก็จะเป็นการนี้เลยลงรางอย่างเดียวแล้วข้างบนก็คือลมแรง พัดลงมาหมดตัวรับ หนักๆก็คือรางน้ำเนี่ยรับ แต่รางเราไม่มีแบะนะครับยังอยู่ปกติแข็งแรงเหมือนเดิม เป็นรางสแตนเลสนะครับ ชุดนี้นะครับหลังคาอยู่ข้างล่างนี้สองชั้นรวมชั้นนี้เป็นชั้นที่3นะครับนี่ ปัญหาที่แก้ไม่จบของช่างนะครับ ผิดพลาดนะครับคือปูนปัญหาเรื่องปูนนี่แหละครับน้ำซึมดูแล้ว รอยร้าวรอยที่อุดไว้คือหลุดหมด ก็จะอุดซิลิโคนไว้นะครับเนี่ย ซิลิโคนที่อุดไว้ก็คือเพเยอออกหมดหลุดออกหมดไม่เกาะกับปูนนะครับ ถ้าส่วนเล็กส่วนน้อย ส่วนนี้นะครับนี่ เป็นเส้นเลยตลอดแนวน้ำเลยรั่วได้ เพราะลมแรงก็อาบผนังลงไป เราก็เลยจัดการเรื่องคลุมอย่างนี้พอคลุมอย่างนี้ก็อยู่ได้ยาวเลย เอาสกอตเอาแผ่นไปยิงเข้ารูเดิมเลย ไว้เหมือนเดิม เข้าที่เหมือนเดิม ตัวนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาล็อกข้างบนให้นะครับ เดี๋ยวเตรียมน็อตเตรียมนี้ขึ้นมาแล้ว ติดตามได้นะครับ ฝากผลงานของเราด้วยนะครับ ใครจะดูวิธีการซ่อมหลังคาแบบไหนถึงจะจบนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ YouTube สมานรางน้ำนะครับ มีอีกหลายรูปแบบของหลังคานะครับ เราขึ้นหลังไหนเราจะถ่ายไว้เก็บไว้แล้วก็เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆสำหรับใครที่ต้องการจะซ่อมบ้านได้ดูนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือเพิ่งเปิดช่องก็คือฝากกองเชียร์หน่อยนะครับ ใครอยากดูผลงานของเราก็คือ ถ้าทำให้ก็คือรับประกันผลงานให้ 5 ปีนะครับ รับซ่อมหลังคารั่ว รับทำพวกรางน้ำนะครับ จบทุกรูปแบบ ขอบคุณครับ